สวัสดีครับวันนี้ พวกผมจะมาทำสื่อเด็กเกี่ยวกับประถมปลายนะครับผมจะมาเปิดวิดีโอให้เด็กๆน้องๆข้างในโรงเรียนบ้านท่าขอนยางดูนะครับผมเชิญมาเลยครับ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลัน
พี่ชื่อป๊อปนะครับ
พี่โม
หัวใจสั่นระ
พี่โมคนนี้อยู่แล้วมันเป็นสีแดง
กลัวอะไร เธอเลวจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโท
เสียงของนารูโตะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง
สวัสดีครับชื่อเด็กชายจาก คุณไม่มีแล้ว
นี่
หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วย
แรกๆต้นก็ถือก้อนอิฐได้สบาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นก็รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าก้อนหินนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างมาก จึงทำให้ต้นรู้สึกเหนื่อย ลุงอินครับ พอเถอะครับผมถือไม่ไหวแล้วพอเถอะ ได้สิ
ไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป